โอ้กบตาแดงก็โตไวมาก เดือนหนึ่งไม่ถึงเดือนดีไม่ถึงเดือน
ไม่ถึงยี่สิบห้าวัน
ยี่สิบห้าวัน ถ้าอย่างเงี้ยสองเดือนน่าจะได้จับขายใหญ่จริง
โอ้กินได้เลยสองเส้นได้กินเลยเนี่ย
สองเดือนได้กิน คิดว่านะโอ้โหดูดูเสียงมันโดดดูตัวเห็นไหมนะ เลี้ยงแบบนี้เลยเลี้ยงแบบพึ่งพาธรรมชาตินะ สำหรับแล้วตัวมันดำด้วยนะตัวมันสีดำเนาะมันไม่ใช่ขาวแบบกบกบเลี้ยงในกระชังนะอีตัวเล็กนะที่ไม่หนีอ่ะ ดูนะเห็นไหม
เดี๋ยวนี้ก็ลงหมดแล้วมันไปจะไปก้อนเลยอะ ลงมาหมดแล้ว
โครงสร้างแพงไหมเนี่ย
นะ
โครงสร้างแพงไหมเนี่ยโรงเรือนเนี่ย กระชังเนี่ยโอ้โหหยอดมาแล้วยายจะถ่ายกบได้ไงล่ะลูก
พันกว่าบาทแต่แต่ทำอาทิตย์หนึ่งอะคนเดียวอาทิตย์หนึ่งสิบวันน่ะ
ดูตัวเนี่ย
คนเดียวสิบวันแล้วไปตัดไม้กระถินก็วันหนึ่งแล้วมาเสียมนั่งเสียมนั่งปัก
ดูตัวกบเนี่ย
วันกว่า
เยอะมาก
เอาหมดสิบวันแล้วโปะโคน โปะโคนอีกสองวัน
โอ้มันใหญ่จริงอะ
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่จริง
แต่ตอนนั้นมันมันลงป่าแล้วเนี่ย
อาหารแพงไหม
แพง เจ็ดร้อยกว่า
กระสอบเจ็ดร้อยฝากกินกี่วัน
เจ็ดร้อยก็น่าจะสักยี่สิบกว่าวัน
โอเคเจ็ดร้อยยี่สิบวันก็ไม่แพง
แต่ตอนเล็กๆอ่ะ หกร้อยหกสิบจะกินได้เดือนหนึ่ง
อ๋อ
แต่ไม่ถึงเดือนประมาณยี่สิบห้าวันถึงวัน
เดี๋ยวดูเนี่ยตัวมันสีดำนะเห็นนะอันนี้เห็นแค่ตัวเดียวนะปกติมันเต็มเป็นเป็นปึกเลยนะใหญ่กันนี่มีนะใหญ่กันนี่มีนะ
โอ้ไม่เปิด นี่สิ
ในนี้เจ้าของบ่อจ้ะ เจ้าของบ่อตรวจงาน
เลี้ยงแบบธรรมชาติไง
เอามาส่งบ้านเพราะว่าเช้าเจ้าของเขาไม่ให้กินอาหารไม่ให้กินข้าวเจ้าของเลี้ยงอาหาร ไม่ชอบกินอาหาร หนีเข้าไปกินข้าวในบ้านเข้าไปกินข้าวด้วยสองวันละ
มันชอบกินข้าวแต่เจ้าของมันไม่ให้กินข้าวกินมันก็บ่นให้อ่ะ
นี่ดูเนี่ย
แต่เย็นก็ถ่ายมาสี่โมง
อุ้ยนี่อินอิน อินอ๋อสี่โมงถ่ายได้
สี่โมงค่าให้อาหารจะขึ้นไง
เอามาแกงอ่อมได้วันหลังมา
แต่แต่แกแต่ต้องยืนถ่ายข้างบนนิดนึงเพราะถ้าไกลมันหนี
แล้วถ้าจะเอากินทำไงได้เอาได้เนี่ย
โอ้ก็จับมันได้มันเยอะ
เหรอ เอา
จำนวนตัวมันเยอะลงไปก็จับได้แล้วนะแต่มันก็เปลี่ยวแต่ก็ก็จับยากนิดแต่ก็จับได้
เยอะมากเลย เอาไปอ่อม ว่าบุก
มันเป็นกบแบบธรรมชาติไง
เออ ว่าบุกบุ้งจังเลย
แล้วเลี้ยงแบบธรรมชาติ
ถ้าแบบนี้ไม่อดเลยพูดถึงว่าเอาหอยเชอรี่ทุบไปกินน่าจะได้ไหม
ก็ก็ก็ปล่อยก่อนเดี๋ยวว่าเขาว่าจะเอาแม่พันธุ์กบปล่อยสักสี่ห้าคู่มันออกไปลูกออสมามันจะไปกินกันในนั้นไงเพราะพวกนี้มันกินสัตว์ เอากบนาปล่อยสักสี่ห้าคู่แล้วมันออกมาก็กินกันเป็นอาหารซะด้วยคิดเอานะ
ว่าบุกบุ้งจังเลย
ถ้าถ่ายต้องขึ้นมาข้างบน
อ๋อ
ถ้าเวลาให้อาหารมันมันไม่อยู่ในนั้น
โอ้มันใหญ่ใหญ่สามนิ้วอ่ะสามนิ้วอ่ะนั่นน่ะเห็นไหมนะพ่อจ๋าแม่จ๋านะ เดี๋ยวซูมกล้องให้ดูอ่ะ ใหญ่เยอะอ่ะ ใหญ่เยอะอ่ะมีคนจอดรถทำไมอ่ะ
ประกอบกับเทศบาลมาขอถ่ายสวน มาก็เป็นยี่สิบคนเลยมั้งเอาจากไหนมาก็ไม่รู้
เจ้าของสวน น่าอยู่มาก อันนี้ต้นทุนก็ไม่แพงนะ ซื้อลูกพันลูกออสมาโลละร้อย โลหนึ่งได้เกินร้อยตัว โลหนึ่งได้เกินร้อยตัวแล้วอันนี้มาเลี้ยงตั้งยี่สิบห้าวันนะใหญ่เยอะนะ ตอนมาตัวประมาณนิ้วโป้จ้ะ
โลหนึ่ง สี่ถึงหกร้อยตัว ลูกออสอะ
อ๋อ โลหนึ่งสี่ถึงหกร้อยตัวกิโลละร้อย
ร้อยสิบบาท
ร้อยสิบบาท
แต่จริงๆแล้วเขา
คุ้มนะเนี่ย
เขาบอกว่าห้าถึงหกร้อยเราตีต่ำไปแค่สี่ถึงหกร้อยแต่เขาตีไปห้าถึงหกร้อยต่อหนึ่งโล
อ๋อ เท่าเท่ากับห้าตัวบาท
นี้เราก็คิดว่าเอาแค่สี่ถึงหก หรือสี่ถึงห้าอะไรเงี้ยมันก็ สามโลอ่ะ
นั่นแหละห้าห้าตัวบาทเรามาเลี้ยงสามเดือนต้นทุนนี่มันก็ไม่เท่าไหร่นะ อาหาร
ถ้าเลี้ยงจริงๆขายจริงก็พอได้มันก็ได้ครึ่งนึงเนี่ยถ้าพูดถึงอาหารแล้วนะคิดว่าสามเดือนขายนะ
แล้วมันสะอาดนะ มันสะอาดตรงที่ว่ามันถ้าเลี้ยงกบปกติแล้วต้องถ่ายน้ำใช่ไหมเลี้ยงแบบนี้ พอเสร็จแล้วก็เปิดน้ำออกไปในทุ่งนาได้เลย
เปิดน้ำผ่านหมุนเวียนลงนา
เปิดน้ำผ่านหมุนเวียน แล้วนี้ผู้จัดการท่านประธานผู้จัดการสวน เหนื่อย ขับรถมาส่งนะไปไปกับยายไหมไปขึ้นรถเลย
อยู่ อาหารแล้วก็เทไว้เต็ม ชอบกินข้าว
ประมาณห้าตัวบาท โอ้ก็ก็พูดถึงว่ามันใหญ่แล้วกิโลละร้อยนี่มันขายได้สบายเลยนะ อันนั้นเจ้าของสวนนะ
ได้ เลี้ยงธรรมชาติเนี่ยยังไงก็ขายได้ร้อยอย่างเงี้ย
ร้อยหนึ่งนี่น่าจะขายได้ เพราะที่เคยซื้อกินมันก็อยู่ประมาณห้าตัวหกตัวโลเนาะที่เราไปเคยซื้ออะ
แต่เราต้องเอาใหญ่เอาสี่ถึงห้าสามตัวโลเอาเลี้ยงมันใหญ่
สามตัวโลสามตัวโลนี่ก็ไม่ค่อยใหญ่มากเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นกบธรรมชาติสามตัวโลจะใหญ่นะเพราะว่ามันไม่มีไขมัน แต่ถ้าเป็นกบเลี้ยงสามตัวโลนี่ไม่ถือว่าใหญ่นะ แค่เปิดขายนี่ก็ จับขายได้ทั้งวันนะเนี่ยมีคนรับซื้ออยู่แล้วแหละ เพราะว่าถ้าเลี้ยงแบบนี้มันจะกึ่งธรรมชาติเลยไง ต้นสักนี่ก็มีคนจองทุกวันเลยนะทุกต้นเลยนะ
หน้าบ้านมันจอดถ่ายรูปบ้านกันทุกวันเนี่ยเมื่อกี้จ่ายจอดถ่ายรูปอยู่
อ๋อมา มีคนมาถ่ายรูปอยู่
บ้านนะ วันก่อนเทศบาลมารถตู้วันก่อนเนี่ยเอาคนไหนมาต้องเป็นสิบยี่สิบคนมาถ่ายสวน แล้วพากันอยู่ปลายนาข้าขี้เกียจเดินมาเพราะเดินมาเราก็เสียเวลางานตั้ง เดี๋ยวให้มาถ่ายกันตามอัธยาศัยเลย
บ้านนี้ได้ออกทีวีนะรายการไอ้นี่ และอีนี้ปลาดูปลาเขาปลาอีนี้ปลาทับทิมปลาทับทิม
ในบ้านนะ
ฮะ
เข้าในบ้านลูกบอกเข้ากันอยู่
ปลาทับทิมนี่เลี้ยงตั้งแต่เดือน เดือนกุมภาปีที่แล้วอ่ะ ซื้อมาตัว ปลาทับทิมตัวละห้าบาทป้าที่ซื้ออ่ะที่หนูไปซื้อมาปลาทับทิมปลาจิรดา แต่ว่าปลาจิรดาปลานี้ออกลูกนะ
นี่เดี๋ยว เดี๋ยวจะโยนอาหารให้ดูถ่ายตาโหคนเนาะ
อาหารอาหารตาแดงเดี๋ยวตาแดงเอาอาหารให้ปลา
เราไม่ให้มันทานแล้วนะ ลองดูจะขึ้นไหม มีอาหาร
แต่ถ้าเลี้ยงปลาด้วยอาหารปลาอย่างเดียวอ่ะมันจะไม่คุ้มนะถ้าเลี้ยงทำแบบเชิงพาณิชย์อ่ะ
ไม่คุ้ม
ไม่คุ้ม แต่ถ้าเลี้ยงแบบเรามีเศษผักเศษอะไรให้บ้างและให้อาหารบ้างอ่ะได้อยู่แล้วเอาไว้กินอย่างเงี้ยแต่ถ้าเลี้ยงเพื่อการค้าอย่างเงี้ยไม่คุ้มจ้ะบอกเลยว่าไม่คุ้ม
มันยังไม่ขึ้น
มันไม่ขึ้นเมื่อกี้มันก็ลอยอยู่มันยังไม่หิวยังไม่ถึงเวลากินไง
ไม่ได้ให้มันมานานแล้วด้วย
แต่ปลาในเนื้อไม่อร่อยวันนั้นได้ปลาในไปตัวหนึ่งลูกเอาให้
ดูที่มันจะขึ้นไหม
ปลาทับทิมอร่อยปลาหมอจิตรดาไอปลาอะไรนะปลาเนี่ยปลาทับทิม แล้วก็ปลานิลจิตรดาแล้วก็ปลาหมอชุมพรอร่อย สนับสนุนในการเลี้ยงพอแล้วเดี๋ยวหนูจะเข้าแล้ว ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
มันยังไม่คุ้น
ยังไม่คุ้น
ผมไม่ได้ให้มาหลายเดือนแล้ว
อ๋อ
ผมหมดอาหารไปตั้งห้าหกเจ็ดพัน
ถ้าถ้าเลี้ยงอะปลาเนี่ยอร่อยปลาหมอชุมพรน่ะอร่อยแต่ปลาในไม่อร่อย ถ้าเลี้ยงเพื่อแบบ สมมุติว่าเพื่อนๆมีบ้านอย่างเงี้ยมีบ้านอย่างนี้แล้วอยากเลี้ยงปลาอยากเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าจะเลี้ยงไว้กินน่ะปลาหมอชุมพรน่ะอร่อย ปลานิลไม่อร่อยปลา ในไม่อร่อยปลานิลปลาทับทิมปลาอะไรเนี่ยอร่อยแต่ปลาในเนื้อมันกระด้างกระด้าง รู้เหรอรู้จ้ะเพราะว่าลูกเคยจับเอาไปให้จ้ะ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
เลี้ยงไว้แบบนี้เวลาเราจะกินเราก็มาจับเอาไป มันก็อยู่ได้อยู่นะ
ก็ไม่คุ้น นี่เริ่มขึ้นเปล่า
โอ้ขึ้นแล้วตรงนู้นขึ้นละ
ไม่ได้ให้มาหลายเดือนนะเริ่มแล้ว ขึ้นแล้ว
ต้นสักนี่ก็หกเจ็ดปีแล้วนะปลูกก่อนก่อนที่เราจะมีบ้านเราปลูกกล้วยเป็นไม้พี่เลี้ยงก่อนนะ พอไม้พี่เลี้ยงพอไม้ใหญ่แล้วแข็งแรงกล้วยก็หมดอายุไปในเวลา แบบ มันก็ อุ๊ยดู โห อุ้ยใหญ่นี่ว่าทำปลานึ่งมะนาวได้เลย อ่ะตัวสีชมพูนะปลาทับทิมนะเลี้ยงบ่อดินนะ แต่ยังไม่เห็นลูกปลาทับทิมนะลูกปลานิลนะเห็นลอยอยู่จ้ะเป็นฝูงๆเลย ปลาทับทิมนี่มันจะมีลูกได้หรือเปล่าไม่แน่นะ แต่ว่าปลาดุกเขาไม่สนับสนุนให้มาปล่อยอย่างนี้นะมันจะกินลูกปลาด้วยกันนะ แต่ยายพินไม่ได้ใส่ปลาดุกเลยนะอันเนี้ย
เปลี่ยนวิธีเราให้มันสักอาทิตย์ละครั้งมันจะได้โตขึ้น
โอ้เยอะมากเลย
ถ้ามันหมดไปตั้งห้าสิบเจ็ดพันแล้วเนี่ย
แต่เขาเอาผักใส่ให้กินนะไม่มีปลาสวายนะอันเนี้ย ปลาซิวหรือลูกปลาอะไรวะนะ
มันไม่คุ้นมันไม่ได้ขึ้นมันไม่ได้ให้มันกินมานาน
อย่างว่าแหละ
ต้องให้อาทิตย์ละครั้งก็ปุ๊บ
เกษตรพอเพียงเนี่ยถ้าเราทำได้มันอยู่ได้ดีจริงเลยนะอันนี้กล้วยมะละกอกิโลละสิบบาทมีคนมารับซื้อถึงที่นะที่บ้านบ้านลูกชายเนี่ยก็จะ ถ้าซื้อเป็นลูกก็ลูกละสิบบาทถ้าซื้อเป็นโลก็โลละสิบบาทแล้วแต่คนซื้อจะตัดสินใจเอาเลยแล้วพ่อค้านอนอยู่นี่คอยรับตังค์ บางคนผ่านมาบอกบ้านน่าอยู่จางถ่ายรูปบ้านนี้ปลูกมาได้ปีหนึ่งละ เอาแล้วใครเอาไว้ตัวหนังสืออะไรมาเขียนป้ายไว้เนี่ย เนี่ย เจ็ดศูนย์ศูนย์เนี่ย
อ๋อเขาจะมีประปาสายใหญ่ออกมาจากทางไหนตรงโคฟางเฉย เขาจะทำสายใหญ่ออกมา ตามหมู่บ้านนั่นแหละ
นึกว่าออกแน่เจ็ดศูนย์ศูนย์
จะตามหมู่บ้านเขาเดินแล้วเขาเปลี่ยนก็ได้ เสียมั้ง
อ๋อจ้ะไม่เป็นไร
นานแล้วเนี่ย
เพราะว่าต้นสักนี่มันอยู่ใน นึกว่า แล้วกล้วยหักมุกนะกล้วยหักมุกขายเป็นกิโลจ้ะกล้วยหักมุกเครือใหญ่ๆเนี่ยเขาชั่งเป็นกิโลเลยนะตัดจุ๊บกิโลละสิบแปดบาท เขาก็รับซื้ออีก อันนั้นนาข้าว พูดถึงว่าถ้าเรามีแบบไม่มีภาระอะไรมากมายมีที่สิบไร่เนี่ยแบ่งทำนาแบ่งเลี้ยงปลาแบ่งเลี้ยงกบ แบ่งทำสวนอยู่ได้จ้ะอยู่ได้อย่างสบายเลยนะ เพราะว่ามันจะมีรายได้เข้าตลอดอะ แต่ไม่สนับสนุนให้ออกจากงานประจำมารีบมาทำเลยนะ เพราะว่าถ้าออกจากการประจำมาทำเลยสามปีแรกเนี่ยมันจะไม่มีรายได้อะไรเลยจ้ะขอบอกว่าสามปีแรกจะไม่ได้อะไรเลยนะ มันจะไม่คุ้มทุนน่ะ มันต้องรอให้ไม้เราใหญ่ก่อนแล้วออกมาเก็บผลผลิตได้นี่ลูกชายยังทำงานอยู่นะแต่ว่าได้ตาแดงมาดูแลบ้านนี้เป็นบ้านลูกชายจ้ะ ส่วนเอ
เปลี่ยนวางอาทิตย์ละครั้ง
จ้ะ
น้ำมันไม่คุ้ม
ขนุนน่ะ อยู่ลพบุรีระหว่างขนุนกับทุเรียนปลูกทุเรียนดีไหมทุเรียนโลราคาโลละร้อยสองร้อยขนุนโลละแค่สิบสองบาท ระหว่างขนุนกับทุเรียนถ้าอยู่ลพบุรีปลูกขนุนดีกว่าจ้ะปีนี้บ้านบ้านบ้านนี้ได้ต้นนี้ได้ตั้งเท่าไหร่ ตัดได้ตลอดนะขนุนนะ
เนี่ยได้เกือบสองพันเนี่ย
ต้นเดียวได้เกือบสองพัน แล้วก็โลละสิบสองบาทนี่หมายความว่าตัดปุ๊บช่างปั๊บเลยนะ
เกือบยี่สิบลูกลูกละสิบโลก
อ่า ลูกละสิบโลก็ลูกละร้อยยี่สิบละ ลูกละร้อยยี่สิบโดยที่ว่าเราไม่ต้องมาทำอะไรเลยนะตัดจุ๊บเขาก็มาเขาไม่ต้องตัดจุ๊บแล้วเขามาเลือกตัดเอาไปเลยจ้ะ เขามาเลือกตัดเอาไปเลยกิโลละสิบสองบาทตัดได้ยกเอาไปเลยโลละสิบสองบาทแต่ทุเรียนพยายามปลูกมาหลายปีแล้วแต่ก็ยังไม่ได้นะยังไม่ได้ได้ ยังไม่ได้ต้นเลยปลูกเท่าไหร่ก็ตายเท่านั้นนะจ๊ะ
เขาเจ้าลงก็จะปลูกกล้วยน้ำว้าขาวเนี่ย
จ้ะ อ๋อ หนูไม่รู้ว่าเขาตัดต้นกล้วยทิ้งมาเอาไส้กล้วยไปแกงส้มกิน
ไม่ได้เขายาหยอดแล้ว
อ๋อ
เขาจะพ่นอีก เอาสโหนมาขอต้นแล้วให้ วัว เขาบอกเอาที่ต้นไว้ที่โคนเขาหยอดยาไว้
อ๋อ นั่นน่ะกล้วยหักมุกที่เป็นเครือๆโลละสิบสองบาทนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าไอ้กล้วยหักมุกโลละสิบแปดบาท โลกล้วยหักมุกช่างโล กล้วยหักมุกช่างโลมะละกอช่างโล ขายได้หมดนะ อันนี้ไม้บ้านตาแดงซื้อบ้านเก่ามาว่าจะทำบ้านแล้วดูขนุนเนี่ย ขนุนก็โลละสิบสองบาท
นี่มันสุดท้ายแล้วมันตั้งเกือบยี่สิบลูก เขาขอไร่นึงจะทำขนุนต่อเนี่ยนะ
ฮะ
ขอที่ไร่นึงจะทำขนุน
ขอที่ไร่หนึ่ง
เนี่ยต่อเนี่ย
จ้ะ
ขอทำขนุนไร่อย่างเงี้ยแล้วเอา จะให้ตอนนี้ให้ไม่ทันคิดไหวอยู่ คิดไหวให้มันทำไป
สวยงามมาก ยอดหาอะไรลูกเดี๋ยวพาไปดูไม้ด่างยายพินนานๆจะได้ออกมายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะเนี่ย วันนี้มาพอดีเจอเจ้าของบ้านปกติมาจะไม่ค่อยเจอแล้ว และข้างบนเขาก็เลี้ยงแมวนะ เลี้ยงแมว
พาคุ้มอ่ะ ตอนนี้กำลังตัดสามแสนอยู่ตัดสามแสนรอบนี้น่าจะหมด
เสียงแมวร้อง ทำฟาร์มแมวด้วยนะ จะทำฟาร์มแมว เลี้ยงไว้เล่นเนี่ยแมวหมา ไป พาไปดู เพราะวันนั้นมาตัดไอ้นี่ไว้ ตัดโปโตล่าไว้โอ้เขาเพาะอะไรล่ะเนี่ย มาตัดต้นโปโตล่าไว้แตกหรือยังไม่รู้ ยกยอดไว้ไม่ใช่ยอดไปอะไรแล้วนะ เห็นไหมสวยงามมากเลย ไม้บรรยพินที่เอามาขวากเขาเลี้ยงไว้อะ โอ้ สวยอยู่นะเนี่ยเรา ไม่ยอมมีไข่นะน่าจะ อันนี้ อันนี้บอลเหลือง ฟื้นละ เอ๊ะโปโตล่าอยู่ไหนวันนั้นมาตัดโปโตล่าไป ตออยู่ไหน อึ๊บ นานจะได้ออกมาทีหนึ่ง เอ๊ะ โห สวยนะเราเนี่ย สีสวยมากแล้วออกมาอยู่กลางทุ่งแล้วเนี่ย อืม อันนี้วินสันสินสิงห์บุรีไม่ได้มาตัดใหญ่มากเลย โหขึ้นหน่อเองเลยวินสันสินสิงห์บุรี นี่อันนี้สินสิงห์บุรีนะขึ้นหน่อเพียบเลยเนี่ย อันนี้สินสิงห์บุรี นี่ดูหน่อ เขาตัดปะ อ๋อเขาตัดไว้เขาตัดชำไว้ถึงว่าทำไมมันแตกเองได้ ดูจันประกายดาวเนี่ย ไปเดี๋ยวแค่นี้ก่อน พาชมสวนเพลิน